วันนี้ครับ มาตกปลาครับ เฮามาตีปลาโดครับมื้อนี้ ส่วนเหยื่อเฮาเป็นกบครับ ตะขอ 7 โลครับ 7 โลเดียว มาลุ้นเบิ่งครับ มีผลงานบ่มื้อนี้ ไปครับ กัดอีกแล้วครับ แต่ว่าบ่เป็นตาตัวใหญ่อยู่ครับ มาลุ้นกันเบิ่งครับว่ามันสิติดบ่ครับ เดี๋ยวเฮาสงสัยโดนๆ เลยครับ มันตัวน้อย นี่มันคายเดียว คาย ว่านั่นน่ะ น้ำดันมาเลยครับ ผมว่าปลาแล้วนำมา มาลุ้นเบิ่งมันกัดบ่ กัดแล้วครับ กัดแล้ว กัดแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว มาแล้ว โอ้ เรียบร้อยครับ แต้มแรกเฮาของมื้อนี้ หลังจากที่บ่ได้ปลามาน่าจะอาทิตย์หนึ่งได้แล้วครับ มาเบิ่งครับผลงานเฮา ประมาณน่าจะ 3 โลกว่าๆ ได้อยู่ครับ ทะลุแก้มเลยครับ ตะขอ 7 โลเฮา ไปครับ ตัวมื้อนี้ก็น่าจะได้เวลาแล้วครับ ค่ำแล้ว ผมก็จะกลับเลยแหละ จั่งใดเฮาก็มีแต้มหนึ่งอยู่ครับ จั่งใดฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ